You want to play? Let's play.
Get out of my way!
อ้าว ไอ้
อุ้ยวิ่งยิงโดนหัว <laughs> วิ่งยิงโดนหัวเฉย
เข้าไปฟังเลย
Blocking sight.
เร็วระวัง
Enemy kill.
แก๊สจะหมดแล้ว
Blocking sight. Three.
One enemy remaining.
เฮ้ยขอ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 เอ็ด
มามาแทงแทงให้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 
ล่าดิครับ
แทงให้แทงให้แทงให้
ซ้ายมือ
Right here.
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ลงมันกู้มันวิ่งมาหมดไอ้
มามากูดูอยู่
เอ เคลียร์เอลเคลียร์เอลเคลียร์
ซีทีป่ะวะ
ไม่เจอเลย ซ้ายซ้ายก็เคลียร์
โอเคโอเคโอเคกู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 
โอเค ได้ดาบที่ยาว
ปวดก็ปวดปวดรอเลยสวย
เอ อมันต้องอย่างนี้